น้ำคือส่วนหนึ่งของชีวิต น้ำอยู่รอบๆตัวเรา มีต้นกำเนิดจากหลากหลายแหล่งที่มา และมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป น้ำในแม่น้ำลำคลองไหลมาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต และเป็นเส้นเลือดสายสำคัญของชุมชน น้ำจากระบบประปา ตอบสนองความต้องการด้านการใช้สอยในชีวิตประจำวัน อำนวยความสะดวกให้กับทุกครัวเรือน ร่างกายของคนประกอบไปด้วยน้ำ 70% และมีความต้องการบริโภคน้ำอย่างน้อย 2-2.5 ลิตรต่อวัน เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้ในระบบต่างๆของร่างกาย เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าท่ามกลางความใสของน้ำที่เราดื่มนั้น สะอาดและปราศจากสิ่งเจือปน เชื้อแบคทีเรีย สารเคมีปนเปื้อน สารประกอบอินทรีย์ สารโลหะหนัก สิ่งเหล่านี้คือสารที่อาจปนเปื้อนอยู่ในน้ำที่เราดื่ม โดยที่ตาของเรามองไม่เห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมแห่งเครื่องกรอง และพัฒนาคุณภาพน้ำเพื่อการบริโภค Wazzer ด้วยเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมระดับ WOLD CLASS ทุกชิ้นส่วนของ Wazzer ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อนและพัฒนาคุณภาพของน้ำให้กลายเป็นน้ำดื่มสะอาด ที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย จากนวัตกรรมล้ำสมัยที่นำเทคโนโลยีมาตรฐานระดับโลก มาบรรจุลงในงานออกแบบที่เรียบง่าย โดดเด่น และสวยงาม ประกอบติดตั้งง่าย เพียงนำไส้กรองใส่เข้าไปในตัวเครื่อง แล้วปิดฝาครอบด้านบน เพียงเท่านี้ Wazzer ก็พร้อมที่จะแสดงประสิทธิภาพของนวัตกรรมแห่งเครื่องกรอง และพัฒนาคุณภาพน้ำเพื่อการบริโภคระดับ WOLD CLASS ง่าย เพียงแค่หมุนเปิดวาล์วน้ำ 8 ขั้นตอนเพื่อคุณภาพน้ำที่พิถีพิถัน ขั้นที่ 1 Pre-Filter การกรองหยาบเพื่อดักจับเศษตะกอน สนิม และสิ่งปนเปื้อน ขั้นที่ 2 การกรองผ่าน Activated Carbon Block ช่วยกำจัดกลิ่น สี คลอรีน ยาฆ่าแมลง สารโลหะหนัก และสารปนเปื้อนอื่นๆ ขั้นที่ 3 การกรองผ่าน Coral Sand ลดความเป็นกรด และเพิ่มแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ขั้นที่ 4 การกรองผ่าน Magnetite สามารถเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กธรรมชาติ ทำให้กลุ่มโมเลกุลของน้ำมีขนาดเล็กลง ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น ขั้นที่ 5 การกรองผ่าน Tourmaline Ceramic Ball ช่วยในการปรับสภาพของน้ำและลดการยึดเกาะตัวของน้ำ ขั้นที่ 6 การกรองผ่าน Silver Activated Carbon ช่วยป้องกันการเติบโตของแบคทีเรียในไส้กรอง เพิ่มประสิทธิภาพการกรองสารโลหะหนัก ขั้นที่ 7 การกรองผ่าน Ultrafiltration Membrane นวัตกรรมการกรองเพื่อประสิทธิภาพในการกำจัดแบคทีเรีย 100% ขั้นที่ 8 การกรองผ่าน Silver Light Stone ซึ่งช่วยป้องกันแบคทีเรียจากภายนอกไม่ให้เข้าสู่ไส้กรอง น้ำดื่ม Wazzer ที่ผ่านนวัตกรรมการกรองทั้ง 8 ขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน จึงเป็นน้ำดื่มที่ใสสะอาด รสชาติดี และคงคุณค่าแร่ธาตุ น้ำดื่ม Wazzer ส่งต่อความสดชื่นที่สะอาดและวางใจได้ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและทุกคนในครอบครัว เพราะน้ำคือส่วนสำคัญของชีวิต Wazzer สุดยอดนวัตกรรมเครื่องกรอง และพัฒนาคุณภาพน้ำเพื่อการบริโภค รับประกันความพอใจยินดีคืนเงินภายใน 90 วัน อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของผลิตภัณฑ์ เพื่อคุณภาพชีวิตและความสุขของทุกคนในครอบครัว Wazzer โดย เอมสตาร์ เน็ตเวิร์ค